บ้านในเมืองแอมิตี้วิลล์เป็นตำนานสยองขวัญที่โลกไม่เคยลืม ในปีพุทธศักราช 2517 ในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งของรัฐนิวยอร์ก เกิดโศกนาฏกรรมสะเทือนขวัญที่ทำให้บ้านเลขที่ 112 ถนนโอเชียนอเวนิว เป็นสถานที่ที่ใครๆ ก็หวาดกลัว เรื่องราวเริ่มต้นจากเหตุการณ์สุดสยอง เมื่อชายหนุ่มวัย 23 ปี ชื่อโรนันเดฟิโนจูเนียร์ใช้ปืนลูกซองยิงสมาชิกในครอบครัวของเขาเองจนเสียชีวิตทั้งหมด 6 คน สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้แปลกประหลาดกว่าคดีฆาตกรรมทั่วไปคือ โรนันอ้างว่ามีเสียงบางอย่างในบ้านบอกให้เขาลงมือทำ หลังโศกนาฏกรรม บ้านหลังนี้ถูกปล่อยทิ้งไว้ โดยไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่อาศัย แต่ในปีพุทธศักราช 2518 ครอบครัวใหม่ชื่อตระกูลลูทตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ พวกเขาไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นมาก่อน และถูกโน้มน้าวใจด้วยราคาบ้านที่ถูกอย่างเหลือเชื่อ แต่เมื่อครอบครัวลูทย้ายเข้ามา สิ่งแปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นทันที ในคืนแรก ทุกคนได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินวนไปมาบนชั้นสอง ประตูและหน้าต่างเปิด ปิดเองโดยไม่มีลมพัด และบางครั้งพวกเขายังเห็นเงาดำปริศนาสะท้อนอยู่ในกระจก กลิ่นเหม็นเน่าลอยออกมาจากห้องใต้ดิน แต่เมื่อตรวจสอบ กลับไม่พบอะไร สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือจอร์จลูทพ่อของครอบครัว เริ่มเปลี่ยนไปอย่างผิดปกติ เขาตื่นมายามดึกพูดคนเดียว และแสดงพฤติกรรมเหมือนถูกควบคุมจิตใจ ภรรยาของเขาก็ฝันร้ายซ้ำๆเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมที่เคยเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ หลังจากทนอยู่ได้เพียง 28 วัน ครอบครัวลูทก็ย้ายออกอย่างไม่เหลือทางเลือก พวกเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และไม่สามารถทนต่อสิ่งที่มองไม่เห็นได้อีกต่อไป ภายหลัง บ้านแอมิตี้วิลกลายเป็นที่สนใจของคนทั่วโลก หลายคนพยายามเข้าไปสำรวจ แต่ทุกคนที่เข้าไป ต่างเผชิญกับเหตุการณ์ชวนขนหัวลุก เช่นเสียงปริศนาในความมืด หรือแม้กระทั่งรู้สึกเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นสัมผัสตัวพวกเขา ทุกวันนี้ บ้านแอมิตี้วิลยังคงเงียบสงบ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่อาศัย บางคนบอกว่าในยามค่ำคืน พวกเขาเห็นแสงไฟลางๆส่องออกมาจากหน้าต่างชั้นบน และหากคุณไม่เชื่อเรื่องนี้ ลองหันหลังกลับไปสิ เห็นไหม มีคนร่างสูงใหญ่ยืนอยู่ข้างหลังคุณ ถ้าคุณชอบเรื่องแบบนี้ เรายังมีเรื่องลี้ลับอีกหลายเรื่องที่อยากเล่าให้ฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดบันทึก กดติดตามเราไว้ เพื่อรับชมเรื่องเล่าใหม่ๆ จากเราทุกวัน